มาเบิ่งต่อนะครับเป้งน้ำเขาแล้ว นะครับก็เลยไปโยกล่องเบิ่ง นะครับ ก็เลยได้จมลงอีก นะครับ น้ำมันบ่แซ่นะครับ ตมตมมันดูดไว้ นะครับมันบ่มีน้ำล้างแท็กมัน นะครับ อ่าโอเคครับตอนดึงยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งไหมนะครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ กำลังจมลงจมลง นะครับพี่น้อง มอเลมันก็ถือน้ำเลยบ่ พอมันบ่มีน้ำมาเลี้ยงนะมันก็จมลงจมลง นะครับ เนาะเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งตอนดึง นะครับ เอาเตรียมพร้อมแล้วนะครับพี่น้อง บ่ย่านยังครับย่านแต่สลิงขาด นะครับพี่น้อง เอา ลบนะครับ เอาขยับอยู่ครับขยับอยู่ครับ เบิ่งคันนี้วะเนี่ยพี่น้อง คัน เอา เอาขยับอยู่นะครับ แค่กี่มุดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดินมัน มันเป็นดินอิ่มน้ำนะครับ ขณะก็ไปหาหมองตั้งตั้งลำแล้วคันนี้แห้งบืนแห้งลงเลย นะครับ เอาเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เปลี่ยนท่าดึงไหมแล้ว นะครับมาดึงนาไปไหนพี่น้อง สลิงมันเสียนน้อย นะครับ บ่ติงเลยครับพี่น้อง บ่ติงเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับอย่างนี้ผมอัปเดตเบิ่ง นะครับวางแผนกันแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะเฮ็ดจังไดนะครับ เอามาเสริมทัพอีกขั้นหนึ่งแล้ว นะครับมาดึงซอยกัน นะครับ มาเสริมทัพ นะครับอีกขั้นหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มาเสริมทัพข้างหนึ่ง แล้วนะครับ นี่พรศักดิ์นะครับ ขี่ม้าขาวมาซอยสองคัน นะครับ เอาโอเคเขาจะมาลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะขึ้นบ่ขึ้น นะครับ เอาเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย บ่ติ่งเลย นะครับ บ่ไปเลยนะครับเอาโอเคครับเดี๋ยว อัปเดตให้เบิ่งต่อนะครับ คือว่าดินนี่มันเป็นดินตม ว่าไงว่าเป็นดินทรายก็ว่าได้ นะครับดินมันดูดนะครับ เอามาลุ้นซอยกันนะว่าคันนี้จะขึ้นบ่ นะครับ โอ้ยมันดึงโซ่ยาวโพด เอา เจ้าของหน้ามาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเริ่มอีกขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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  อ่า อ่าขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาเหลืออีกคันนั้นนะครับบัดนี้เขามาลุ้นกันนะครับเพราะว่าที่ดึงกันสองคันเลยนะครับ